ตกแต่งวันอัน อัน påske วันอีสเตอร์แล้วจ้ะสาวน้อยจะตกแต่งเอง เอาลงมาหลายมือแล้วอันนี้สามสี่มือแล้วบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่มีเวลาปกติแม่เอม่าจะแต่งคริสต์มาสก็จะแต่งก่อนคริสต์มาสสองสามอาทิตย์ตั้งแต่ก็เป็นเดือน อ่าวันอีสเตอร์ใน påske แม่เอม่าก็จะแต่งก่อนสองสามอาทิตย์คือกันแล้วเดือนก็เป็นเดือนคือกัน แต่ปีนี้เป็นยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ยบ่มีเวลา หาก่อนสิได้แต่งนี่เลยนี่ อ่าอันนี้อันนี้ก็ไปเอาอยู่ข้างๆบ้านนั่นแหละมือนั่นแหละมาแต่งเนี่ย เห็นบ่ดอกมันบ้านได้ใหญ่ค่ะขันดอกใหญ่ค่ะกับสีงามอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอยู่ร้านค้าแบบนี้ก็มีเนี่ย อ๋อที่หนูซื้อมาจากอ่าลิลาฮามาน่ะเหรอที่ไปเล่นอันนาห้อนอาจจะซื้อมาบ้านในพังอยู่ของโซเฟียพังตั้งแต่ตอนเดินทางกลับบ้านของโซเฟียลนใส่ถนน เอาค่ะ มาตกแต่งเร็ว โอ้ยอ่ะนก อืมสิแต่งแล้วบอกน้องนี่ไปพ่อของเล่นเจ้าของแล้ว แม่มาเสื่อมไว้จังเทิงนะย่ามันแตก มาเราค่อยมาเล่นค่ะ ตกแต่งก่อนค่ะ แต่งประดับวันอีสเตอร์ก่อน อ่ะเปลี่ยนค่ะหนูก็เอาสีม่วงออก ใส่สีเหลืองแทนปลอกหมอนสีเหลืองก็ยุดเฮิงอันข้างบนผุนจักอยู่แก่ใดพี่น้องไอ้ว่าแน่มาเปลี่ยนอยู่ปลอกหมอนก็ได้ เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะพี่น้องก็เฮ็ดน้ำข้าเจ้าไปอย่างสละมาอยู่ประเทศเขา บ่เฮ็ดกับบ่พี่ดอกจ้า แต่ว่าแม่เอมามักเฮ็ด <laughs> มักพาลูกเฮ็ดทานป้าดผมอีหลาปันหังนกแท้ อืมโอ้ยแล้วมันสั้นเกินไปเปล่าลูก เอายาวๆมาก็ได้ลูก เอายาวๆมึงลูกอีหลา เออนั่นล่ะ อืม นั่นล่ะ ผมเหรอ แต่ว่าอันนี้เออนั่นไงพอดีอ๋อมันโค้งเอาไปไว้ข้างบนนะพี่น้องเวลาหนาห้อนมันก็ห้อนนะมันก็อยากงอหน่อยนึงนั่นละจ้า อันนี้นี่พี่ออยเฮ็ดเดี๋ยวจะหาเอาแจกันอันที่มันพอดีครับ อันอันสองอันนี้จะมาวางตรงนี้อันนี้พี่ออยเฮ็ดงามงามมัน อืม อันนี้ก็ของอิม่าทำตั้งแต่ตอนอนุบาล ค่ะ เอาเก็บออกอีหลาเอาไข่ ไข่ทุกปีก็ใส่อันนี้เลยจ้ะใส่ไข่กระดาษนี่แหละบ่ได้พิมพ์ มึงรู้มีอย่างแน่ นี่ อันนี้เมียสีชมพูอันนี้ผัวสีฟ้า นี่ไงลูกไข่นะหนูก็เอาเฉพาะไข่ไปห้อยมันจะได้เร็วๆนะ นี่เอ็มม่าเอาห้อยนี่นะ มันเฮ็ดตั้งจากโรงเรียนอนุบาลตั้งแต่กับโรงเรียนอันปหนึ่งปสองปสามคุณครูพาเฮ็ดอันนี้แก้วจ้ะแก้วก็ไว้กินสำหรับอันอีสเตอร์นี่แหละนี่สองอันบ่ได้ซื้อหลายดอกแก้วเพราะว่าคุณสามีบ่มักคู่สาก็เลยซื้อมาเวลาหมู่มาเล่นน้ำ อีสเตอร์อย่างก็เอามากินก็เลยมีแค่สองแก้ว นี่ นี่ก็น่ารัก ตั้งตรงไหนแล้วแต่หนูค่ะ แล้วแต่หนู ตั้งตรงนี้เหรอ โอ้โหป้ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ออกเลย ค่ะนั่นแหละอย่าลืมนะทางเดินกั้งหาห้องน้ำอะไรด้วยห้องรับแขกด้วย เปิดดูสิโอ้อันนี้อันอันนี้ย่าเอาให้จะมีสองตัวนี่ อืมตัวหนึ่งเอม่าแตกแล้วเฮ็ดแตกแต่เสี่ยวกาวทาอันนี้ตอนหนูทำที่อนุบาลใช่ไหมเออไปตั้งไว้ตรงไหนน่ารักดีอันเนี้ย อืมเอาออกก่อนแล้ว
ไม่
เอา ให้ลูกข่อยแม่ ปูอันนี้ให้ แม่พี่น้องเอ้ย อืม อันนี้ ก็ถ่ายวิดีโอแต่ไม่ได้ถ่ายรูปเลยล่ะ เว้ยผมกระเสือกกระเซิง อันนี้ประเทศตั้งแต่อนุบาลหรือว่าอัสฟูว่าเอ็มม่าก็แม่เอ็มม่าก็เก็บไว้เก็บไว้ถ่าย เออเก็บไว้อันเนี่ยเอ็มม่าเนี่ยเก็บไว้ใส่ให้ลูกนี่แหละจ้ะ เอามาห้อยค่ะไข่ หนูก็แยกพวกไข่ออกมาห้อยสิลูกมันจะได้เร็วๆแยกเฉพาะไข่ที่จะห้อยออกมา เริ่มคาดแล้วพี่น้องเอ้ยมากอะไร ก็เลยบอกว่าให้อัน ให้อันนี้แล้วก่อนแต่งทางยางปังงานให้เสร็จก่อนยังจะให้เรียนโทรศัพท์ เหลืออะไรมั่งเนี่ย อืม อันนี้แม่เอม่าไปเก็บเอาน้ำปลาด้วยจ้ะขนนกแบบว่าแมวแมวมันกัดกินในปลาแล้วมันก็ เหลือขนไว้ ก็อยากซอยแม่นี่เมื่อกี้ อยากออกไปข้างนอกเลยเห็นเขาอยู่ประตูนะเสียใจเด้อ ไม่ให้ออกไปได้ออกไปดุนแล้วเมื่อกี้เนี่ย ปูตรงนั้นก็ได้ลูก เข้ามาล้าน เลมาเลยพี่น้องดอกไม้งามงาม พอดีพ่อสตรอเบอรี่ถือพี่น้องเอ้ยเอ็มม่ายากพอดีปกติสี่สิบกว่าวันนี้นี่สี่ขีดนี่มื้อนี้ยี่สิบห้าคนเอากันเด้อ กันก่อน มันถือมันเอามาลดราคาบ่ค่อยงามปานใดเนาะมันซ้ำน้อยหนึ่งแต่ว่าก็เอาคือเก่านั่นแหละ เอาจักกองสองกองกันเด้อ บักกล้วยโลละยี่สิบก็พอซื้ออยู่ เอามาพี่เอ็ดคนได้จักสองหมาก อยู่นี่ซื้อบักกล้วยหมากหนึ่งหรือสองหมากก็ได้เด้อ เอาสองหมากนี่แหละ ให้ลูกชาย เพิ่มกล้ามให้ลูกชาย พ่อเขาพูดถือพี่น้องเพราะราคาพอซื้อได้เห็นบ่ ยี่สิบ เอาไปจัก สี่ห้าแพ็คคนเด้อเพราะว่าอันนี้มันไว้เป็น หลายเดือนได้จ้ะอืมมันถือเอาไปจักห้าแพ็คนี่แหละ สี่สามสี่ ห้า อืมหันผิดทางสิ อันนี้ผู้ช่วยมือหนึ่งจ้ะ เมื่อคืนนี่ก็บี้บี้ซอยไปแล้วบดบดกล้วยหอมซอยแม่ไปแล้ว ตื่นเช้ามามาเห็ดต่อ บ่เช้าดอกบ้านนักเที่ยงสี่เที่ยงแล้ว เมื่อคืนนี่เด้อให้เขานอนก่อนอีหลาเฮ็ดหยังนะลูก หืม บดบดกล้วยให้ละเอียดช่วยแม่เหรอ ละเอียดเราบ่เฮ็ดให้ละเอียดเด้อละเอียดแล้วห้องแม่เด้อแม่มาเอา เฮ็ดดีๆอย่าให้ถุงมันแตกนะ รอการผลิตจ้าเห็นมั้นี่ <laughs> รอการผลิตใส่บักน้ำบักนาวงวดก่อนก็ยังดำคือเก่าได้พี่น้องเอองวดนี้ก็เลยบ่ใส่ใส่จังไดก็ดำแล้วสนอกเสียเวลาเสียบักนาวพร้อม <laughs> ตั้งก่อนอะไรนะ งามบ่ ถาดนี้ต่อไปแบบนี้นะ ครึ่งชั่วโมง <laughs> ถาดสุดท้ายแล้วเด้อนี่เด้อแต่ว่าอันนี้สิให้อันพ่ออีมาเบิ่งให้แต่สิพาได้งอดไปในเมือง
ค่ะ
ค่ะ
แม่แม่ลืมถ่ายวิดีโอนะคะ
ค่ะ ให้พ่ออีมาเบิ่งให้อันนี้นะ อันนี้ใส่สองถาดเลยได้พี่น้องบ่ทันแล้วสิไปพาเด็กน้อยไปในเมืองไปมนเด้อแล้วให้พ่ออีมาเบิ่งให้อันนี้นะ มาถึงร้านไทยแล้วมาร้านไทยก่อน จ่ายอันจอดรถจนได้พี่น้อง อืมอืม อืม อ่าในจักหน่อย แล้วก็ เอาเท่าไหร่เนาะจักโมงแล้วนี่ เอ่อ เอาสี่โมง เอาห้าโมงเลยห้าโมงบริจาย <laughs> คนสวยมาร้านไทยกับแม่ เริ่มใส่แมสกันแล้วนะเราจะใส่ผ้าปิดปากเอานี้ไปทำข้าวมันไก่แล้วนี่เอม่า หัวผักกาดแล้วก็บักม่วง มะม่วงสองหมากไปฝากพีเอสพีเอสว่าบ่เอาเด้อสิไปร้านแมคโดนัลด์บ่เอาพิบ่เอาอันแฮมเบอร์เกอร์เอาบักม่วงสองหมาก กับอันนี้กับขนม เออกับมาม่าซื้อของแล้วแล้ว เจอแมคโดนัลด์แล้วพากันเลือก เอม่าสั่งเมนูเล็กน้อยอ่ะ อืม เมื่อกี้เอมม่าเฮ็ดโอรีโอหกก็เลย สั่งมาอีกชุดหนึ่งได้หนึ่งชุดแล้วก็สองชุด บ่ระวังแต่พี่เพิ่นกับฟ้าวางบุบบับบุบบับน้องกับฟ้าวห่วงกิน หกแหละเสร็จให้เพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่ เสร็จซอยข้าเจ้าซะก่อน
เอ้า เอ็มม่าจ๋าใช่ไหม ค่ะเอ็มม่ากินแล้วค่ะ เอ็มม่าชอบกิน อ่า ชื่ออะไรนะ
เฟรนช์ฟราย
เป็นค่ะ
ภาษาไทย
ได้คะแนนอ่าน อันนี้อ่ะ
พูดดังๆเสียงมันดังโอ้
ชวนกับ
ไม่ได้อยู่ดี music เนาะ ตัดเสียงออก แต่ถ้าเป็นบางบาง music เขาก็ให้อยู่นะบางเพลงเขาได้นะ บางเพลงก็ไม่ได้ YouTube แม่ก็ไม่รู้ว่าทำไม
บางเพลงมันคือว่าอะไร
บางเพลงก็คืออันนะสองเดเดโลก็ยูทูบ
อ๋อ
บางก็คือ อันน่ะ
เอ็มม่านอนได้ไหม
กุนัด ราตรีสวัสดิ์ค่ะฝันดีนะคะ
ฝันดีนะคะ
ฝันเห็นเอมม่าด้วยนะ
ฝันดีนะคะโอเคนะ เอ็มม่านอนได้ไหม
กุนัด ราตรีสวัสดิ์ค่ะฝันดีนะคะ
ฝันดีนะคะ
ฝันเห็นเอมม่าด้วยนะ
ฝันดีนะคะโอเคนะ Good morning. หนูทำอย่างนี้ได้ไหม ทำได้ไหม
ไม่ได้
แม่คะ แม่คะ แม่ แม่คะ แม่ดู แม่ทำอย่างนี้ได้ไหม
นี่ว่าง่าขาดตลาดแต่งวดก่อนเห็นอยู่สองโลไม่ได้เอาเอาว่ารอกับแบ่งขายมาแล้วได้พี่น้องค่ะเนี่ย งาอยู่นอร์เวย์บันนี้เฮ็ดซูซี่เฮ็ดอย่างแต่งหน้าก็งามเลยมีงาขาวแล้วได้ค่ะมาเข้าซ่องฟินแล้วก็เฮ็ดเข็มทองคนสวยมักกิน มักใส่มาม่า เกาหลีมาม่าเผ็ดแล้วก็ใส่ เนื้อย่างพอดีได้ใบอีตูสดมาใส่แกง น้ำไม่สมพอดีพี่น้องสิแกงน้ำไม่สม ตะไคร้บักแตงแค่นั้นล่ะแล้วก็หัวผักกาดขาวไว้เฮ็ดอัน เอาไว้เฮ็ดข้าวมันไก่ใส่น้ำต้มน้ำซุป เอ็มม่าก็มักกินขนมขาไก่แม่เอ็มม่าก็มัก อันนี้ก็ซื้อมักนี่มักขนุน อันนี้ออยกินไปแล้วนี่ให้พี่เอสคนละแพ็คแพ็คละห้าสิบก็ได้ซื้อให้เพิ่นพันร้อยกว่าคือสิไปซื้ออันนี้เอ็มม่า แล้วก็ปลาทาโร่อย่างเนี้ยละแล้วก็ นมข้น นมข้นมาใส่กาแฟแล้วก็เฮ็ดน้ำปั่นให้เพิ่นละมักแล้วก็นมเยียวนมเยียวเนี่ยมาใส่อัน พวกเออลาเต้พวก กาแฟเย็นอย่างนั้นแหละจ้ะแล้วก็ได้ปลาหมึก แล้วก็ เอ่อ ขิงขิงขาวเอาไว้เฮ็ดข้าวมันไก่แล้วก็ อย่างกะทิ กะทิมาจากร้านไทย นี่แหละจ้ะ เออแล้วก็บักม่วงซื้อม่วงมาให้เอสเอจะได้บักม่วงมาสั่น อันนี้อัน สิยับหมักม่วงแล้วกินส้มหมักม่วงพี่น้องอาเอ็ดอยากอาเอ็ดเป็นคนอันเอาห่อหั่นเอาห่อฝาน แล้วก็ใส่ใส่ข้าวคั่วแล้วเนาะใส่ให้เบิ่งอีกก่อนเด้อ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับเด้อ น้องชูจ้ะ หน่อยน้องซูนี่เนาะ แล้วก็พริกป่น ใส่ไปแล้วเมื่อกี้ ปลาแดกจ้ะ ปลาแดกมีเท่าไหร่ปลาแดกใส่ไปรด น้ำปลาจ้ะ แล้วก็คนคนคนเข้ากันซิมเบิ่งแซ่บก็พอแล้ว เลี้ยวเลยพี่น้อง เอ๊ะใส่บักนาวน้ำบอลบ่ค่อยเปรี้ยว โอ้ยเดี๋ยวบ่มักแต่ว่าใส่บ่
ต้องเอาไฟฉาย
ไฟฉายเหรอเอาไฟฉายไฟฉายมันก็อยู่ไหน มานอนกับเจ๊จ้า คืนนี้มานอนบ้านเจ๊ เอ็มม่าจะไปเอาแมวเข้าบ้านเอาเปเล่เข้าบ้านแล้วไฟฉายมันก็อยู่ไหนอ๋อไฟฉายพ่อเอาขึ้นไปข้างบนแล้วเอ็มม่า ฮาแดสนักกา
แม่แม่ขอโทษขอหนึ่งด้วย
เอา อันนี้ก็ได้นี่ไป นั่นไงป้าคุณเอาไฟฉายหรืออะไรอะเอาเอา